เย่เฉินกล่าวว่า ฉันเคยได้ยินลูกน้องเก่าของพ่อพูดว่าเมื่อพ่อแม่ของฉันเสียชีวิต พวกเขาถูกล้อมโดยกลุ่มคนตายหลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จ พวกเขาทั้งหมดกัดพิษและเสียชีวิตทันที แก๊งทหารที่เสียชีวิตที่มาถึงก็เหมือนเดิมทั้งๆที่สองเหตุการณ์ผ่านไป ยี่สิบ ปีแล้ว แต่เมื่อพิจารณาว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นองค์กรที่ดำเนินมายาวนานหลายร้อยปี ผมคิดว่าสองเหตุการณ์นี้น่าจะทำโดยคนกลุ่มเดียวกัน หลี่ย่าหลินถามด้วยความสงสัย อาจารย์เย่คุณรู้ได้อย่างไรว่าองค์กรนี้มีประวัติยาวนานหลายร้อยปี เย่เฉินกล่าวว่า ฉันจับเหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่และถามข้อมูลเกี่ยวกับคนตายจากปากของเขา เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินบอกหลี่ย่าหลินถึงข้อมูลทั้งหมดที่เขาได้รับจาก สี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ในขณะนั้น หลังจากที่หลี่ย่าหลินได้ยินเรื่องนี้เขาก็นิ่งอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง เขาบอกนะว่า หลายร้อยปีแล้วที่หลายประเทศในโลกนี้หยุดอยู่และมีสงครามและภัยพิบัติระดับโลกนับไม่ถ้วนในตอนกลาง สงครามโลกครั้งที่สองและไข้หวัดใหญ่สเปนได้ส่งผลกระทบต่อโลกนอกเหนือไปจากยุโรปได้ทำสงครามมามากมายตั้งแต่สงครามเจ็ดปีจนถึงสงครามนโปเลียน สงครามฝรั่งเศสรัสเซียและการเกิดและการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในช่วงสองหรือสามร้อยปีที่ผ่านมาทั่วโลกกลายเป็นความโกลาหลและหลายประเทศและระบอบการปกครองไม่สามารถป้องกันตนเองได้ องค์กรลึกลับดำเนินไปอย่างไรเป็นเวลาหลายปี เย่เฉินกล่าวว่านี่เป็นคำถามที่ฉันอยากรู้มาตลอดเช่นกัน องค์กรนี้ไม่เพียงมีมาหลายร้อยปีแล้ว แต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาได้พัฒนาและเติบโตในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสถานการณ์ระหว่างประเทศที่คุณพูดถึงมีความเกี่ยวข้องกับพวกเขาดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันตลอดเวลา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจมากที่สุด ด้วยคำพูดนั้นเย่เฉินมองไปที่หลี่ย่าลินและกล่าวว่าสถานการณ์ของคุณค่อนข้างพิเศษ คนที่เคยเห็นคุณในองค์กรนี้ยกเว้นคนที่ฉันทิ้งไว้เบื้องหลัง ทั้งหมดเสียชีวิตและการปรากฏตัวของคุณในที่เกิดเหตุในวันนั้นคือตัวเองนี่เป็นเหตุบังเอิญและไม่ได้อยู่ในแผนที่กำหนดไว้แน่นอน ดังนั้นผมเชื่อว่าองค์ องค์กรจะไม่สนใจคุณในตอนนี้และคุณเป็นนักสืบมาหลายปีแล้วและคุณต้องยอดเยี่ยมในการติดตามเบาะแสดังนั้นฉันหวังว่าหลังจากที่คุณกลับมาสู่ชีวิตจริง คุณสามารถช่วยฉันค้นหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับองค์กรนี้ได้ หลี่ย่าหลินพยักหน้าและพูดโดยไม่ลังเลว่าไม่มีปัญหากับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการตอบแทนพระคุณที่ช่วยชีวิตฉัน หรือจากมิตรภาพของฉันกับครอบครัวอัน ฉันจะทำให้ดีที่สุด เขาพูดอย่างงอดไม่ได้และพูดว่า น่าเสียดายตอนนี้ฉันไม่ใช่นักสืบแล้วหากฉันยังมีตัวตนนี้อยู่ระบบข่าวกรองของตำรวจจะช่วยฉันได้มาก เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างจริงจังว่า อย่าพูดว่าตอนนี้คุณเกษียณแล้ว แม้ว่าคุณจะยังไม่เกษียณคุณต้องไม่ใช้ช่องข่าวกรองภายในตำรวจอเมริกันของคุณเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ ท้ายที่สุดแล้วเกณฑ์สำหรับตำรวจอเมริกันสูงเกินไปต่ำองค์กรขนาดใหญ่เช่นนี้แม้แต่อันเจียและคนอื่นๆสามารถแทรกซึมได้และพวกเขาได้เปลี่ยนผู้ให้ข้อมูลให้เป็นลูกสะใภ้ของอันเจียโดยตรงฉันเชื่อว่าตำรวจสหรัฐอเมริกา เอฟ บี ไอ และแม้แต่ ซี ไอ เอ ต่างก็มีคนของพวกเขา ไอไลเนอร์เมื่อคุณตรวจสอบพวกเขาผ่านช่องทางข่าวกรองภายในของตำรวจพวกเขาจะรู้โดยเร็วที่สุด ที่สุด ใช่ หลี่ย่าหลินเยาะเย้ยและหัวเราะเยาะตัวเอง ตั้งแต่ที่เฟยห้าวหยางประสบอุบัติเหตุฉันรู้สึกว่าการตัดสินของฉันไม่แม่นยำเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่เย่เฉินและพูดอีกครั้งว่า คุณควรทำเรื่องของเฟยห่าวหยางอาจารย์เย่ใช่ไหม เย่เฉินไม่ได้ปิดบังพยักหน้าอย่างสงบและกล่าวว่า ถูกต้องอาชญากรรมของคนกลุ่มนี้มีนับไม่ถ้วน และสิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดคือพวกเขาเล็งไปที่ผู้คนรอบตัวฉัน แน่นอนฉันจะไม่ปล่อยให้มันไป หลี่ย่าหลินพยักหน้าและถอนหายใจ ฉันเคยคิดมาก่อนแล้วส่วนไหนที่ฉันไม่สนใจแต่ฉันไม่เคยเดาเกี่ยวกับคุณเลย ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็หัวเราะเยาะตัวเองและพูดอย่างรวดเร็วว่า เอาละคุณเย่ตอนนี้คุณทำงานที่ไหนฉันอยากหาโอกาสที่จะพบเขาและดูว่าฉันจะขอรายละเอียดอะไรได้บ้าง เย่เฉินกล่าวว่า ฉันขอให้ผู้คนจากวังว่านหลงพาเขาไปที่ซีเรียในช่วงเวลานี้คุณสามารถกลับบ้านเพื่อพบกับภรรยาและลูกสาวของคุณก่อนแล้วจึงไปซีเรียเพื่อพบเขาเมื่อถึงเวลาที่สะดวก วังว่านหลง หลี่ย่าหลินถามด้วยความประหลาดใจ นายน้อยเย่มีความร่วมมือกับวังว่านหลง ไม่มีความเย่เฉินพูดเบาๆ แต่วังว่านหลงเป็นของฉันแล้ว เมื่อหลี่ย่าลินได้ยินเรื่องนี้เขาก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและเขาก็ไม่สามารถฟื้นคืนสติได้อีกเป็นเวลานาน เนื่องจากอาชีพก่อนหน้านี้เขาคุ้นเคยกับวังว่านหลงมากและเขารู้ด้วยซ้ำว่าวังว่านหลงได้ลงทุนเงินจำนวนมหาศาลเพื่อสร้างฐานทัพถาวรของเขาเองในซีเรีย สำหรับองค์กรทหารรับจ้างหากพวกเขาสามารถมีฐานถาวรได้พวกเขาก็สามารถนำองค์กรทหารรับจ้างอื่นที่คล้ายคลึงกันได้ด้วยอัตรากำไรที่มาก ทหารรับจ้างประเภทนี้น่าขยะแขยงต่อหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของประเทศต่างๆมากกว่ากองกำลังสีเทาอย่างหงวู องค์กรทหารรับจ้างส่วนใหญ่เป็นเหมือนหนูที่เดินข้ามถนนในทุกประเทศทั่วโลก พวกเขาสามารถอยู่รอดได้เพียงอย่างลอบสังหาร และจะไม่มีวันกล้าแสดงสัญลักษณ์ของตนอย่างใหญ่โต เว้นแต่องค์กรจะให้ความร่วมมืออย่างลึกซึ้งกับรัฐบาล แม้ว่าจะมีองค์กรทหารรับจ้างมากมายในสหรัฐอเมริกา ยกเว้นบางองค์กรที่ร่วมมือกับทำเนียบขาว ที่เชี่ยวชาญในการช่วยเหลือทำเนียบขาว และทำหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงปืนใหญ่ องค์กรอื่นๆมักจะซ่อนตัวอยู่ในสหรัฐอเมริกาโดยพื้นฐานแล้ว ส่วนใหญ่เป็นประกอบด้วยทหารผ่านศึกอเมริกัน ตำรวจท้องที่รบได้เฉพาะทหารใช้ชีวิตอย่างปกติในประเทศของตน แล้วไปรับภารกิจต่างแดน ตัวอย่างเช่นองค์กรทหารรับจ้างบางแห่งมีทั้งหมดมากกว่า หนึ่งร้อย คนทุกคนมักจะมีตัวตนและงานที่ต้องปกปิด พวกเขาแสร้งทำเป็นพลเมืองที่เคารพกฎหมาย หลังจากได้รับงานพวกเขาปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางออกนอกประเทศ แม้ว่าการฝ่าฝืนกฎหมายในจีนจะไม่ใช่อาชญากรรม แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นนักสู้ติดอาวุธดังนั้นพวกเขาจึงต้องได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาในประเทศจีน และพวกเขาก็จะต้องลับๆล่อๆนี่คือสิ่งที่จำกัดการพัฒนาองค์กรทหารรับจ้างส่วนใหญ่ แต่เมื่อองค์กรทหารรับจ้างสามารถเปิดฐานถาวรของตนเองได้ มันก็จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อว่านหลงดี้ยนร่วมมือกับซีเรีย ซี ไอ เอ ได้ตรวจสอบเหตุผลและต้องการแทรกแซงเพื่อป้องกันไม่ให้ว่านหลงดี้ยนพัฒนาเร็วเกินไปในซีเรียและส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมทหารรับจ้างทั้งหมด แต่ซีเรียมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับวังว่านหลงซึ่งกล่าวกันว่าเกี่ยวข้องกับฮามิดซึ่งเป็นฝ่ายค้านที่มีอิทธิพลมากในซีเรียดูเหมือนว่าวังว่านหลงได้บรรลุข้อตกลงบางอย่างกับกองกำลังของรัฐบาลซีเรียและฮามิด เมื่อข้อมูลนี้กลับมา ซี ไอ เอ สรุปได้ทันทีว่าภายในสองหรือสามปีข้างหน้าว่านหลงดี้ยนจะกลายเป็นองค์กรทหารรับจ้างที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ทันใดนั้นเย่เฉินก็พูดขึ้นว่าวังว่านหลงทั้งหมดเป็นของเขาซึ่งทำให้หลี่ย่าหลินตกใจมาก ทันใดนั้นหลี่ย่าหลินก็จำบางสิ่งได้และเขาก็โพล่งออกมานายเย่ฉันจำได้มีข้อความว่าวังว่านหลงได้พิชิตตระกูลเย่ในหอยานจริงมันคือระเบิดควันทั้งหมดปล่อยไหม ใช่เย่เฉินพูดอย่างตรงไปตรงมาก่อนที่ศัตรูที่แท้จริงจะปรากฏตัวฉันจะพยายามซ่อนความแข็งแกร่งของฉันและรักษาระดับให้ต่ำที่สุดหากโลกภายนอกรู้ว่าวังว่านหลงได้ยอมจำนนต่อตระกูลเย่เหตุการณ์นี้จะทำให้เกิดความโกลาหลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และตัวตนของฉันอาจจะเป็นตอนนั้นฉันซ่อนมันไว้ไม่ได้ดังนั้นแทนที่จะทำอย่างนี้ปล่อยให้โลกภายนอกคิดว่าตระกูลเย่ถูกวังว่านหลงเข้ายึดครองและไม่เป็นเหตุให้เกิดความกลัวตราบใดที่โลกภายนอกไม่สนใจตระกูลเย่ตัวตนของข้าก็สามารถถูกซ่อนได้ต่อไป หลี่ย่าหลินพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่าเนื่องจากคนที่ฆ่าพ่อแม่ของคุณและคนที่พยายามจะฆ่าปู่และย่าของคุณเมื่อไม่กี่วันก่อนอาจอยู่ในองค์กรเดียวกันดังนั้นคุณต้องเก็บความสงบไว้และพยายามซ่อน ยี่สิบ ปีต่อมาอีกฝ่ายยังไม่ยอมแพ้และอาจมีความลับซ่อนอยู่มากมายอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ถ้าคุณให้พวกเขารู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่เกรงว่าอีกฝ่ายจะโจมตีคุณทันที ใช่ เย่เฉินพูดเบาๆ ฉันไม่ชอบสถานการณ์ที่ศัตรูอยู่ในที่มืดและฉันก็ชัดเจน การใช้ประโยชน์จากข้อเท็จจริงที่ว่าศัตรูนั้นออยู่ในที่มืดและฉันก็อยู่ที่มืดกว่า การค้นหาข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก เบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเขาโดยเร็วที่สุด หลี่ย่าลิงพูดอย่างเคร่งขรึม นายน้อยเย่ไม่ต้องกังวลฉันจะไปซีเรียให้เร็วที่สุดเพื่อพบกับปากที่มีชีวิต เย่เฉินมองดูเวลาและพูดว่า โอเคนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณทำ คุณออกไปจากที่นี่ได้แล้ว เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็พูดอีกครั้งว่า อ้ออีกอย่างครอบครัวอันไม่ได้ออกจากนิวยอร์กเมื่อเร็วๆนี้พวกเขาพักอยู่ที่อาคารอันบังในแมนฮัตตันฉันแนะนำให้คุณไปหาพวกเขาก่อนเพราะพวกเขาห่วงใยคุณมากๆก็ได้ หลี่ย่าลิงพูดโดยไม่ลังเล งั้นฉันจะไปหาพวกเขาก่อนเพราะโลกภายนอกไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่นั่นในวันนั้น ฉันจะไปที่อาคารอันปังแม้ว่าอีกฝ่ายจะกำลังแอบดูสถานการณ์ของอาคารอันปังอย่างลับๆอยู่ไม่ควรเลยคุณจะสงสัยเกี่ยวกับฉันลุงกับฉันเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีและครอบครัวของเราและอันเจียเย่เป็นเพื่อนสนิทกันดังนั้นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับฉันที่จะไปเยี่ยมชมคฤหาสน์อันบัง ช่วยแชร์ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่าในคืนนั้นพวกเขาเห็นฉันและพวกเขารู้ว่าคุณถูกลักพาตัวไปโดยข้อตกลงของฉันแต่พวกเขาไม่ควรคิดว่าคุณจะรอดหลังจากพบแล้วให้บอกพวกเขาว่าเป็นคนลึกลับช่วยชีวิตคุณหลังจากให้ยาอายุวัฒนะแก่คุณแล้วจึงขอให้คุณเฟยส่งคุณไปดูส่วนคนลึกลับคือใครคุณไม่รู้หรอกพวกเขาจะช่วยชีวิตคนที่ช่วยชีวิตคุณไว้อย่างแน่นอนติดต่อคนอื่นๆและปล่อยให้พวกเขาเดาส่วนที่เหลือ ตกลงนายน้อยเย่หลี่ย่าลิงพูดอย่างจริงจังฉันจดจำไว้ เย่เฉินพยักหน้าเปิดประตูเรียกเฟยเคกอซินเข้ามาและกล่าวว่าคุณเฟยโปรดจัดเฮลิคอปเตอร์เพื่อส่งสารวัตรหลี่ไปยังอาคารอันปังในแมนฮัตตันเป็นการส่วนตัวเป็นการดีที่สุดที่จะติดต่อลุงของฉันล่วงหน้าเพียงแค่บอกว่าคุณมีบางอย่างที่จะมาเยี่ยมและเมื่อฉันช่วยพวกเขาในวันนั้นคุณพาใครบางคนไปดูแลผลที่ตามมาในที่เกิดเหตุและพวกเขาจะไม่ระวังคุณมากเกินไปอย่างแน่นอน เฟยเคกอซินกล่าวด้วยความเคารพเอาละคุณเย่ฉันจะติดต่อครอบครัวอันเดี๋ยวนี้และทักทายพวกเขาณตอนนี้หอคอยอันปังในแมนฮัตตัน สมาชิกครอบครัวอันประชุมร่วมกันเพื่อสรุปและอภิปรายทุกแง่มุมของสถานการณ์ล่าสุด อาการของโรคอัลไซเมอร์เมื่อเร็วๆนี้ของคุณอันยังคงแย่ลงดังนั้นทุกวันที่เขาตื่นขึ้นชายชราและลูกๆหลายคนจึงต้องอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันให้เขาฟังเป็นเวลานาน โชคดีที่ชายชรามาที่นี่ท่ามกลางพายุแม้ว่าเขาจะจำไม่ได้โดยตรงว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นหลังจากฟังคำอธิบายจากเด็กๆเขาก็สามารถเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้ทันที ครอบครัวอันไม่ได้ออกจากนิวยอร์กตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุ แม้ว่าพวกเขาจะได้เริ่มดำเนินการจัดการเรื่องต่างๆของครอบครัวแล้วแต่เพื่อความปลอดภัยชายชราจึงตัดสินใจไม่ให้ทุกคนออกจากอาคารอันบังในขณะนี้ อันเจ้าหนานลุงของเย่เฉินต้องการไปหาครอบครัวของตงลี่ฉินภรรยาของเขาเสมอคนรักที่เขารู้จักมาเกือบ ยี่สิบ ปีกลายเป็นฆาตกรที่ซ่อนอยู่ในความมืดซึ่งทำให้เขายอมรับได้ยากและถึงกับอยากติดตามกระทู้นี้เลยสำรวจแนวลึก อย่างไรก็ตามลูกน้องของตระกูลอันส่งข้อความกลับมาอย่างรวดเร็วและทุกคนในตระกูลดงก็หายตัวไปในชั่วข้ามคืนราวกับว่าโลกได้ระเหยไป ไคเฟิงสั่งให้คนของเขาตรวจสอบทรัพย์สินของตระกูลตง หลังจากตรวจสอบมาหลายวันในที่สุดพวกเขาก็พบข้อมูลบางอย่าง ดังนั้นอันไคเฟิงจึงรายงานกับครอบครัวของเขาว่า คนที่ฉันส่งไปสอบสวนและพบว่ากิจการของครอบครัวตง ทุนสิทธิของเจ้าหนี้และอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นก่อนเกิดเหตุ บางส่วนถูกขายบางส่วนถูกจำนองเอาละในสั้นๆพวกเขาทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อเปลี่ยนสินทรัพย์ทุกประเภทให้เป็นเงิน เจ้าหนานถามอย่างรวดเร็ว แม้ว่าพวกเขาจะหายตัวไปพวกเขาก็ต้องเอาเงินไปเสมอใช่ไหม เราสามารถหาเบาะแสบางอย่างได้โดยดูเส้นทางของเงิน อันไคเฟิงส่ายหัวและพูดอย่างจริงจัง สิ่งที่ไม่ดีคือตระกูลตงได้ตระหนักถึงทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และแม้แต่เงินก็ไม่ได้สักเพนนีเลย อะไรนะ อันฉองอชิวอุทาน เขาไม่ได้เอาไป แล้วเงินจำนวนนี้ล่ะ อันไคเฟิงกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุการณ์พวกเขาตั้งทรัสต์ของครอบครัวแต่พวกเขาไม่ได้ใส่เงินเข้าไปทันที แต่หลังจากอุบัติเหตุของเราพวกเขาบรรจุทรัพย์สินทั้งหมดไว้ในทรัสต์แล้วหายตัวไป อันไคเฟิงกล่าวอีกครั้งว่าคาดว่าหลังจากที่พวกเขาตัดสินว่าภารกิจล้มเหลว ไอ้เวร อันฉองอชิวดุทันที คนพวกนี้หยิ่งจริงๆ เงินไม่ได้ถูกกริบไปแต่จะฝากไว้ในความไว้วางใจของครอบครัวโดยตรง เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการบอกเราว่าพวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง